เราในวันนี้ค่ะ
Shadow Eagle นะฮะถือว่ายิ่งใหญ่แล้วทรงพลัง
ขอดูมือสวยๆหน่อยครับผม หมอครับเมื่อกี้ทำไมไม่มาช่วยครับ นักกีฬาบาดเจ็บนะครับเมื่อกี้หมอครับ นิดเดียวนิดเดียว
เอ้ยยังเหนียวยังเหนียว นั่นแหละเรียบร้อยครับ โอ้ เอ้าเสีย
มาครับ ยังไงครับ
ติดเน็ต สุดยอดมากสุดยอดมากครับ จบไปนะครับสองเกม ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบแปด นะครับครับตอนนี้แบดมินตันก็กลายเป็นอีเกิลส์นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตุ้ยอีกแล้วตุ้ยอีกแล้ว
ไม่รู้ มันเกิดอะไรขึ้นใจเย็นโค้ชบอกใจเย็นทุกคนใจเย็นหนู
เมื่อกี้ได้ลงเหมือนดูมวยมากเลยอ่ะเออเออ
ใจเย็นใจเย็น
เอาเบอร์แปดนะครับ
เอาเปลี่ยนตัวนะครับ
สองต่อหนึ่ง
โอ้โหเหนียวโอเค เหนียวจริงๆเปิดนะต่อบอลมา ด้านซ้ายลากกันขึ้นไป โอ้โห
เหนียวจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยไม่ได้เจาะกันง่ายๆเลยครับ พอนำหนึ่งศูนย์แล้วโดนไล่คืนมาสอง
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอาทีหลัง หลุดออกข้างมานะฮะเป็นฝั่งไลนิ่งชีต้าได้บอลตุ้ยโอ้โห
หมดแยก
โอ้จะส่งกลับมาให้โอมไม่ได้นะโอมพยายามจะเบียดแย่งคืนมาครับ
โอเคครับตอนนี้บอลมาอยู่ที่ครับ
ไม่ซัดออก อยู่ที่อับดุลบอลอับดุลบอลมีโอกาสแล้วแต่อับดุลบอลโอ้โห
โอ้โหนะฮะนิกกี้ณฉัตรนะฮะเกือบนะหลอกโอเคบอลมาอยู่ที่โอมภวัตและโอมภวัตยังในลำดับต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการประกาศแล้วก็มอบถ้วยรางวัล GMMTV Star
ในด้านนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกกลับนะคะถ่ายอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านนี้ถ่ายเสร็จหรือยังเอ่ยเมื่อสักครู่
โอเคขอย้ายฝั่งแฟนๆอีกฝั่งจะได้เห็นด้วยนะ ด้านนี้ได้แล้วนะครับ โอเค